ตั้งแต่แต่งงานกันมานี่มันก็โดนเลยได้อาย เจ้านี่บ่มีความคิดสร้างสรรค์เลยเนาะ เบิดมื้อเบิดเว็น หาสุมหัวกินแต่เหล้ามันเป็นอีหยังถามแน่ ความคิดเจ้านี่ให้มันสร้างสรรค์ได้อาย
โอ้ยจักแม่นอีหยัง จ่มได้ตลอด จ่มคู่มื้อคู่เว็น วันหยุดราชการก็ยังบ่เซาจ่มอยู่ โอ้ย จ่มไปเลย จ่มจนใจอ้ายเนี่ยเป็นสำลีไปเลย ตายไปก็ประเสริฐ เกิดมาก็จังสิได้เป็นแม่พระ
เออ
มื้อนั้นกูบ่น่าเลือกเลย
เดี๋ยว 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 เลือกอีหยัง เจ้าบอกให้มันดีๆนะ โดนนะ โดนนะ
อ๋อ กับมื้อนั้นไง ที่พ่อโตจับได้ไง ว่าซุมเฮามีหยังกันอะ แล้วเพิ่นให้เลือก ระหว่างติดคุกกับแต่งงาน
แล้วเจ้าเลือกหยังคะนี่
ก็แต่งงานไง
เจ้าเป็นไงบัดทีนี้ เอา
โอ้ย ถ้าติดคุกนะ ป่านนี้ออกมาเป็นอิสระแล้ว บ่ต้องมาทนทุกข์ทรมานจักเป็นหยังแบบนี้ฮะ วู้ ว่ามาละกูไปหาตึกแหดีกว่าเว้ย
ก็ดีแล้วละ
อยู่บ้านใดนอ
อยู่หลังตลาดบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
เออ ดีดีดี ยามมาทำงานมันจั่งบ่ได้เที่ยวไกลเนาะ
อยู่ร้านขายปุ๋ยกะปีหนึ่งของสหกรณ์หั่น
ตอนนี้ยังได้เฮ็ดอยู่บ่
ตอนนี้ก็นั่งอยู่นี่เด้ ยังเฮ็ดอยู่บ่ซั่น
อ๋อ ที่มาสมัครงานนี่คือเซาเฮ็ดแล้วว่าซั่นเถาะ
จ้า
แสดงว่าเจ้ามีประสบการณ์มาอยู่ตั๊วนี่
ก็มีแน่อยู่
ขายของมันก็บ่ยากดอก แค่ดูแลลูกค้าให้เป็น ปิดการขายให้ได้แค่นั้นละ ง่ายๆ
จ้า จ้า
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้ทิชชู่ยี่ห้อหนึ่ง แต่ทางร้านเฮาบ่มี เธอสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า
หนูก็สิแนะนำลูกค้าว่า ทางร้านเฮามีทิชชู่อีกยี่ห้อหนึ่ง คุณภาพใกล้เคียงกัน ราคาถูกกว่า สนใจบ่คะ
เออ เข้าใจไว้ตั๊วล่ะ บาดนี้เฮาแนะนำไปแล้ว ยี่ห้อนั้นก็บ่เอา ยี่ห้อนี้ก็บ่มัก เฮาสิเฮ็ดจั่งใดหึ
โอ้ย ปัญหานี่มันก็มีซุมื้อนั่นล่ะเฮีย ถ้าแนะนำอันนั้นก็บ่เอา อันนี้ก็บ่เอา ให้ใช้กระดาษทรายแทนไปเลย
ว้าย
เฮีย
ดากลูกค้าก็พังหมดเท่านั้น
อยากได้หยัง
อยากได้เมียอีกจักคนหนึ่งแหม
อยากได้อีกจักคน
เออ
ได้ ข้อยจัดให้
ใจจอดทว่า
แต่
แต่หยัง
ต้องนอนแยกห้องกันเด้
โอ้ย ภาษานอนแยกห้อง ข้อยบริหารจัดการได้ เจ้านอนห้องหนึ่ง เพิ่นนอนห้องหนึ่ง ข้อยก็สิแบ่งเวลาให้เหมาะสมนั่นล่ะ คู่ควร
มั่นใจติ
มั่นใจ
แต่ให้ข้อยจัดให้
โอ้ย เอาเลย
ฟังเด้อ
ว่า
หนึ่ง เจ้าต้องนอนในเมรุ
ว้าย
อีอันนั้นไปนอนติดเตียง
ว้าย แล้วเจ้าเด้
เอ้า ไปนอนในคุก
ว้าย
ไป มาเว้าอิหยังกระดอกกระเดือแท้นี่ เครื่องตัดหญ้า ไปตัดหญ้าเดี๋ยวนี้
บ่ได้ซ้ำบ่
มาเว้าอิหยัง
มาแม่กินตำบักม่วงนำกัน
ป๊าด สูคือกินเป็นตาแซ่บแท้วะ บ่แม่นมันมีลูกบ่อีเฟิร์น
บ้าติ คนบ่ทันได้มีผัวอยู่ สิมีลูกได้จังใด อุ้ย พ่อใหญ่อันนี้แหม
หน้าฮ้านหมอลำมื้อคืนนี่หมานอยู่บ่สู
เฮ้อ ก็พอได้ฮองท้องไปสละ หาอยากหากินเนาะ
เออ สูคือฝีมือแท้วะ
โอ้ย เว้าเรื่องผู้ชายน่ะมันมาสิยาก
โอ้ย จะแม่นมึงคุยตายมึงเถอะเนาะ เฮ็ดจั่งใดเอา บอกกูเนาะ เอา
เฮาก็ทุ่มตั๊ว
บ่
อยากได้หยังก็หาให้เขาอยากได้สร้อยเฮาก็ให้เขา
เออ โอ้
อยากได้แหวนเฮาก็ให้เขาโทรศัพท์รุ่นใหม่ติให้เขา
ติ เออ เออ
แล้วเฮาก็สิได้
ได้หยังล่ะ
กินเขา ว้าย
<laughs> คันบักใดหล่อๆ นี่ทุ่มเต็มที่เลยแม่นบ่
ตามนั้น คันหล่อหลายก็ทุ่มหลาย
คันหล่อหน่อยลงมาอีกเด้อซั่น
หล่อหน่อยก็ทุ่มหน่อย
เออ คันบ่หล่อเด้อซั่น
อุ้ย คันบ่หล่อหั่นบ่
แม่น
เหล้าขาวขวดเดียวก็พอแล้ว
ว้าย <laughs> เฮ็ดไปเนาะมึงก็ได้